สวัสดีครับ วันนี้เรามาสาธิตวิธีการยิงเซลล์แบตเตอรี่นะครับนะฮะโดยใช้ switching นะครับ switching โมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมโมไว้ที่ 18 โวลต์นะครับ ตัว switching เป็น รุ่น 12 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ แต่ตอนนี้ โมให้ ปรับได้ที่ 3.35 ถึง 18 โวลต์นะครับนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะวิธีการยิงเซลล์แบตเตอรี่นะครับนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นนี่เป็นแบตเตอรี่พานานะครับ มันจะมีคานสองข้างนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะยิงช่องนี้ให้ดูนะ จริงๆแล้วไม่ต้องเจาะก็ได้นะ แต่ว่าตัวนี้ผมเจาะ ผมเคยเอามายิงเซลล์ทีนึงแล้วนะฮะ เจาะ เคยเจาะไว้ก็ผมก็เลยมาเอาไว้ที่เดิมนะฮะเรายิงจาก ลงไปที่ขั้วตรงนี้ก็ได้นะเฉียงๆลงไปก็ได้นะครับนี่ผมยิงเซลล์นะครับนะฮะ เวลาการใช้งานนะฮะโดยที่ เซลล์แบตเตอรี่มันจะเป็นแค่2เซลล์ละ2โวลต์นะครับนะฮะเราปรับไปที่ต่ำสุดของ switching เลยนะครับนะฮะกระแสก็หรี่ไว้หน่อยนะครับเผื่อกันมัน peak นะครับนะฮะ แล้วเราก็ค่อยคีบนะครับ ครับแล้วมาดูนะครับนะฮะ ตอนนี้กินกระแส 6 แอมป์นะครับเซลล์นี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราจะให้มันมากกว่านี้นะฮะกินกระแสมากกว่านี้นะฮะเราก็เร่งกระแสก่อนนะครับ นะฮะเร่งกระแสนะครับ โวลต์มันจะดันขึ้นไปด้วยนะครับ เร่งกระแส นะครับ นะฮะวิธีการ ยิงเซลล์แบตเตอรี่เดี๋ยวผมจิบ นะครับ ครับยิงเซลล์แบตเตอรี่นะครับ จริงๆก็เริ่มเดือดแล้ว ครับ ครับอันนี้คือวิธีการยิงเซลล์โดยใช้ switching นะครับนะฮะปรับ ต่ำสุด 3.3 โวลต์นะครับนะฮะลองดูนะครับใครสนใจ ชาร์จได้ทั้ง ระบบ 12 โวลต์นะครับแล้วก็เอามายิงเซลล์ได้นะครับ ขอบคุณครับ